ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ที่ได้สวดมนต์ไหว้พระอยู่เป็นประจำอย่างสม่ำเสมอ ขออานิสงส์แห่งการสวดมนต์และเจริญภาวนาในครั้งนี้ ได้อำนวยผลให้ท่านและครอบครัว ตลอดทั้งธุรกิจการงาน ประสบแต่ความสุขและความเจริญรุ่งเรือง ปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ทั่วกันทุกท่านทุกคน